ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plernzone ครับ วันนี้พาทุกคนมาเล่นเกม Attack On Titan นี่เองนะครับ ก็เป็นเกมมือถือนะครับ ออกใหม่นะฮะของ X7 Game นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเลยแล้วกันเวอร์ชัน 1.0.1.15 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะตัวนี้ ก็ตัวเกมเนี่ยอัปเดตระบบมามีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่มีภาษาไทยเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นเกมภาษาไทยอีกเกมหนึ่งนะฮะของ X7 Game ที่ทำมาเพื่อคนไทยได้เล่นกันนะฮะแล้วก็เล่นได้ทั้ง Android กับ iOS นะฮะดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่ะไปเลยเข้าสู่เกม มาครับ แต่ก่อนมันเป็นภาษาจีนญี่ปุ่นนะอ่านยากมาก อันนี้เขาแปลไทยมาให้นะครับมาดูระบบ gameplay กันนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่รีวิวเกม Attack On Titan นะครับ ไม่เคยรีวิวเกมนี้มาก่อนนะครับ โอ้โห ภาพอันเนี้ยตูมเฮ้ย มีภาพ มีซับให้อ่านข้างล่างด้วยนะ มาครับ ล่มสลายแล้ว มาแล้ว เข้าไปด้านในนะครับภาพโคตรสวยเลยครับ อันนี้น่าจะเป็น cutscene ของมันนะฮะ มาแล้ว DNA มาแล้วครับ น่ากลัวนะ ถ้าเกิดตัวใหญ่ๆนะ อ่ะ มาเลยครับ ฉากแรกเอาละครับ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์กัน มาแล้วครับ มาถึงก็ โอ้โห ได้บูก่อนเลยภาพสวยมาก เฮ้ย ภาพเป็น 3D เหรอ เอาดีวิ่งโดนก่อนเลยครับ โอเคอ๋อเป็น 3D นะครับ โอ้โห ตอนแรกว่าจะเป็น 2D นะ แต่ภาพมาเป็น 3D นะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอ้ เป็นภาพ 3D ด้วยตอนฉากสู้นะครับแล้วครับ ก็มาละนะครับ เริ่มต้น Level up Level up โอ้ภาพสวยมาก โอเค Agent Raker เหรอ อัพเลเวลก่อนเลย โอเค นี่จะเป็นส่วนของอุปกรณ์นะครับ อ่ะ เรามาเล่นไปพร้อมๆกันครับ กด back เข้าไป โอเค back เข้าไป อ่ะ ไปที่ด่านก่อนนะครับ เข้าด่าน อุ้ย ภาพสวยมากอะ่ะ มาแล้วครับ จัดทีม อุ้ยวางได้กี่ตัว 6 ตัวนะ โอเค ตอนนี้เรามี 3 ตัว อุ้ย มาแล้วเอ้ยพวกไททัน ฟันไปเลยครับ 3D อุ้ย ภาพสวยว่ะ ภาพแบบนี้นี่นึกถึงพวก Final Fantasy นะ โดนครับ ไอพวกยักษ์ทั้งหลาย เรียบร้อย Attack of Titan นะฮะ ไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่เคยรีวิวเกมนี้มาก่อนเลย มาครับ ฉีกแนวกันบ้างนะครับ มาสู้ต่อ มันให้เราสู้ต่อเนื่องเลยนะ เอ้ย นี่โดนเลยครับ500โดนครับ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ตีละอุ้ยหมามันตีแล้ว โอ้โห โดนเหมือนกันแต่ว่าเราได้เปรียบนะเรา 5,000 กว่า นี่อย่าโดนครับ คูณ1อย่างเดียวนะ มันกดข้ามได้นะ โอเค ผ่านเรียบร้อย เลเวล3นะครับ อ่ะ กดไปที่ตรงนี้ เป็น Idle RPG ด้วยเนี่ย เหมือนระบบมันสู้ให้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้มี Auto Looting เฮ้ย แม่งตามมา <laughs> โอเค รับของก่อน อันนี้ level up นะครับ อ๋อ มันให้เรามา up level เรื่อยๆเนี่ย โอเค เข้าด่านต่อนะครับ มาต่อเลย Attack of Titan มาครับ ลุยต่อ 3 ตัวโดดๆ นี่ไงมีระบบเร่งความเร็ว คูณ2โอเค เฮ้ย เร็วขึ้นแล้ว พอเร็วขึ้นมันก็จะดูไม่ค่อยแหลกมากครับ น่าเกลียดมากเลยตัวละครมันอะ ดูครับ เฮ้ย เจ๋งกว่าเดิมว่ะ 6,200 ไอ้พวกไททัน ต้องจัดการให้สิ้นซาก อ่ะ กดไปเลยครับ อ่ะ กดไปที่ต่อสู้ต่อเนาะ เอาละ อุ้ย มาแล้ว โอ้โห โดน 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 นี่ล่ะ เรียบร้อย โดนเหมือนกันครับ อันนี้เป็นอันติเมตมานะ ถ้าไม่ตาย โอเค จัดว่าแจ่ม เอาละ ลุยต่อครับตรงนี้ ปึ๊บ โห มันให้สู้แบบกี่ทีวะเนี่ย สู้เยอะมากอะ นี่ผมขอดูก่อนว่า อุ้ย ทำไมตัวนี้มัน มีตัวมาช่วยเว้ย มีตัวช่วย มีตัวช่วย โอ้โห โคตรแรงเลย โอ้โห มีตัวช่วยว่ะ โอเค รับของก่อน อันนี้ตัวแรเลย MVP อาร์มีน ไปทางซ้าย โอเค เอาละนะครับ น่าจะเป็นกาชาหรือเปล่า เอาละครับ กาชามาแล้วครับ เกมแบบนี้ต้องมีกาชาแน่นอน กาชา10 ครั้งเลยเหรอ โอ้โห โคตรแจ่มอ่ะ หาเรานักสู้ก่อนครับ ไปสู้กับไททัน หัวแอนิเมชันกาชาอย่างที่ครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนี่เกมมือถือนะครับมา ดูครับแอนิเมชันกาชาโคตรอลังการแล้ว5ดาวมาแล้วครับ อามิน ยาลูเลส ตัวเมื่อกี้นี่ที่มาช่วยเราวะ จัดไปครับได้5ดาวทองมัน1 SSR 1ตัวครับ กดถอยหลัง ไปที่ทหารเรา นี่ไง อัปเกรดครับ จัดดีครับ รออะไรอะเลเวล6แม่งเอ้ย อัพตั้งนานเลเวล6อ่ะ ตั้งชื่อกัน มาครับ ตั้งชื่อเรียบร้อย อ่ะ ไปกันต่อนะฮะ ลำเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ครับ โอ้ หลุดบ่อยมากเน็ต อ่ะ มา เข้าไปที่ด่านต่อ ปึ๊บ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  อ่ะ บทถัดไปเมื่อกี้เป็น tutorial ไว้เฉยนะ อันนี้จะเป็นของจริงละ เอาละครับ ตัวละคร กดคลิกเดียวครับ มาเลย6ตัว มาเลยครับ รออะไรอ่ะ มาลุย มาครับ ไททัน6ตัวนะครับ Idle RPG เนี่ยมันกดข้ามไม่เลยครับ ใช่ปะเหมือนจะกดข้ามไม่เลยเนาะ เขากดข้ามไม่ได้ว่ะ ต้องผ่านด่าน 4-30 ก่อนนะฮะ โอเค มันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่ ก็ดูต่อไป เหมือนตัวเกมจะมีเร่งความเร็วคูณ10อยู่นะครับ เร่งนี่ครับ รออะไร นี่ครับ อย่างไว ผมจะฟาร์มแบบรวดเร็วครับ กดคูณ10ได้ของแอปพลิเคชัน X7 Game นี่ครับ ไวมากไหม โอเค นั่นเร่งความเร็วดีกว่า จะได้จบ จะได้ผ่านไวๆ มาครับ โอ้โห โดนครับ อย่างไว ไอ้พวกไททัน ไอ้ตัวกลางมันทำอะไรบ้างวะ เฮ้ย แม่งทับไอ้ห่า นี่ตัวใหม่ของเรา เฮ้ย แม่งฮิวด้วย มีตัวสายฮิวด้วย นี่ดาบคู่ เรียบร้อย ใส่สุด ไม่ยั้ง อ่ะ ไป รวมทีม โอเค พอผ่านครบ6ด่านก็ได้ของรางวัลนะครับ เนี่ย ตามด่านเลยนะครับ โอเค ผ่านกี่ด่านมันก็มารับของรางวัลได้เนาะ เอาละนะครับ ตรงนี้ไปที่กล่องของขวัญนะครับ อ๋อ นี่จะเป็นกิจเติมเงิน โอเค อันนี้เป็นอะไร บทสัญญาต่อสู้เหรอ อันนี้เดี๋ยวฟาร์มของก่อน Idle Idle เรียกร้องมา เอาให้หมด โอเค เริ่มการต่อสู้ สู้แหลกมา มาครับ ไฟ ไอ้ไททัน โดน เรียบร้อย นี่เอาฟาดไปดิ ฟาดฟัน โอเค ตามนั้นเลยครับ level up แล้วครับ เลเวล5 ตอนนี้ก็จะมีทั้งบนเหรอ อ๋อ มีรางวัลออนไลน์ด้วย อู้ มาแล้วครับ 1 อัน แล้วก็นี้อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ นี่เป็นกิจเติมเงินนะครับ เดี๋ยวกดไปที่ฟีเจอร์ข้างนอกก่อนเนี่ยอ๋อนี่เป็นรวมทีมเนาะ นี่นี่ไงนี่ฟีเจอร์ด้านนอกนะครับ มีอะไรบ้างล่ะเช็คอินอ๋อมีเช็คอินเฮ้ยแจกด้วยนะ วันแรกรับเพชรไปก่อนวันที่2เจอตัวละครนะฮะ5ดาว แล้วก็วันสุดท้ายด้วยเนาะวันที่8แล้วก็ อันนี้เป็นผลประโยชน์รายวันอันนี้น่าจะเป็น Adventure Pass รับไปก่อนแล้วกันนะ หอความสุขนี่คืออะไร อ๋อนี่ไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีทหารอัปเกรดนี่ค่ายฝึก เขามีระบบฝึกด้วยนะ อันนี้จะเป็นกาชา กาชาที่เราสุ่มไปเมื่อสักครู่ปะ มันก็มีสุ่มฟรีอยู่นะ หาตัวละครเล่นไม่ใช่หรอ จริงๆเราปิดแอนิเมชันก็ได้ถ้าเกิดเราไม่อยากดูนะครับ Attack On Titan มาแล้ว โอเค ไปต่อเลยครับ สู้รัวๆมา1คลิก line up ที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ไปลุยเลยนะครับ Attack On Titan ใครที่ชอบแนวแบบ จัดทีมต่อสู้นะ Idle RPG นะครับ ไม่ต้องเลือก skill เองครับ พวกซัดให้หมด อัพพลังให้เก่ง อัพพลัง ให้เยอะๆเข้าไว้ครับ เวลาสู้แม่งสู้ง่าย แล้วก็อยู่ที่ทีมของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปที่ตัวละครกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอ้าวอ๋อ มีตรงนี้ก่อนเหรอโอเค Activity Point อันนี้คล้ายๆเหมือน Achievement นะครับ ก็คล้ายๆเหมือน Quest รายวันให้เราทำนะ ทำเสร็จก็มาอัปเกรดพลังได้ โอ้ยสู้รัวๆเลยอะตอนเนี้ย มาครับ อันนี้ไม่ได้อัปเกรดพลัง อุ้ยเมื่อกี้แม่งตี LE ด้วยโคตรแรงครับ อุ้ยไม่ชอบหน้ามันเลยอะ <laughs> ตัวเตี้ยๆหน้ากรามน่ากลัวมากเลยอะ เขาบอกว่าผีเป็ดญี่ปุ่นใช่ไหม Attack On Titan ใช่ไหม ตอนดูภาพยนตร์ดูหนังก็น่ากลัวนะ โอเค แต่เราก็ต้องรีวิวไง <laughs> เอามา โอเคครับ เดี๋ยวเรามา อัปเกรดพลังกันหน่อยนึง นี่ไงตัวละครเรา นี่อัปเกรดได้ไง นี่ไงอัปเกรดได้ เนี่ยตัวละครของเราเนี่ยอัพได้เลย อัดเข้าไป อ๋อนี่หมดเหรอ ของหมดเกลี้ยงเลยเหรอ อุปกรณ์ auto โอเค โอเค ดีมากครับ ตัวที่3ตัวที่4ก็อัพได้หมดนะ เอาเล่นไปก่อน หมดนะครับ โอ้เกลี้ยงเลยเหรอ อัปเกรดครับ คลิกเพื่อใส่อุปกรณ์ โอเค ตามนี้ก่อนนะฮะ ของหมดว่ะ ของหมดเกลี้ยงเลยอะนะครับ ไม่เหลือเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงดูอีกรอบนึงว่ะ พลังเราขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะ อุ้ย หลักหมื่นแล้ว สบาย เนี่ยไม่ได้ตีทีเดียวตายหมดเลยไง เห็นไหม เมื่อกี้เราไม่ได้อัพไง มันก็เลยตีหลายที ถ้าอัพก็จะโหดขึ้นมานิดนึง สู้รัวๆ บอกแค่นี้เลยนะฮะ โดน Attack of Titan เฮือ ตัวอะไรนะเกลียดเกลียดดู อ่ะเดี๋ยวรับของก่อนรางวัลออนไลน์เรียกร้อง เอาละครับ ตรงนี้ กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็เติมแพ็คได้ เดี๋ยวออกมานอก นี่ครับ ก็จะมีระบบตรงนี้อะไรเนี่ย ค่ายฝึก คือมันต้องผ่านด่าน3ก่อนนะ 3-4 อะไรเงี้ย ถึงจะนี่ได้ อ่ะ ก็ลองมาเล่นดูได้นะครับสำหรับ Attack of Titan นะฮะ เกมมือถือ Attack of Titan นะครับ เวอร์ชันใหม่ของ X7 Game มีภาษาไทยด้วยนะครับ เล่นได้ทั้ง Android กับ iOS ก็ใครชื่นชอบเกมแนว Idle RPG นะครับ ภาพสวยๆ สนุกๆ ก็เข้ามาโหลดเล่นกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปเลยนะฮะ ก่อนจะจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plernzone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่นะฮะ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ